สวัสดีนะคะเพื่อนๆพี่ศิรินะคะ พาเพื่อนเลาะสวนวันนี้นะคะ ตอนเช้าวันหยุดนะคะเพื่อนนี่ มาดูบวบ บวบก็ออกลูกนะคะ ออกลูกอีกรอบหนึ่ง หลายลูกอยู่แต่ไม่รู้ว่าจะได้ติดเป็น กินลูกใหญ่หรือเปล่าเนาะนี่ บวบ ชะอม ฝนก็ลงพอดีเลยเพื่อนยามเช้าฝนปรอยๆ ติดลูกเยอะนั้นเพื่อนแต่ว่า เขาก็จะฝ่อไปเองเนาะ ฝ่อเหลืองไปเองเพื่อนๆก็เลย ไม่รู้ว่า อันนี้น่าจะเป็นแบบว่า มาจากที่เราดูแลไม่ดีเนาะ เพราะว่าเราเนี่ย เห็นไหมคะบวบ ติดหลายลูกอยู่ข้างบนก็มีนะคะเพื่อน ขึ้นไปอยู่ข้างบนก็มี เนี่ย แค่มองเห็นนี่ก็เกือบ10ลูกอะนะเพื่อน ค้างลอยฟ้าของบ้านพี่ศิริเป็นไงคะเพื่อน ต้องปีนขึ้นไปเก็บนะ อยู่ข้างบน ค้างลอยฟ้า จะใช้ให้เป็นร่มเนาะแล้วเราก็เก็บกินได้นะ ทำเป็นรั้ว นะเป็นรั้วที่ เก็บกินได้นะ ค้างผักนะ เราก็ ไม่มุงหลังคาเราก็ใช้ ร่มเงาของ ไม้เลื้อยเป็น หลังคาให้เรา แล้วเราก็เก็บกินได้เห็นไหมคะเพื่อนๆ ประโยชน์จากการที่เราได้ ปลูกผักเนาะปลูกผักธรรมชาติ นะได้หลายอย่างนะคะเพื่อนได้หลายอย่าง ทั้งได้กินนะทั้งได้ร่มเงานะได้ความสดชื่น เห็นไหมคะ เช้าเช้าก็วันนี้นะ วันนี้เป็นวันหยุดเนาะวันหยุดของสัปดาห์วันอาทิตย์ ก็พาเพื่อนมาเลาะชมสวนนะคะ ในเช้า ที่สดชื่นนะฝนก็ปรอยๆนะคะฝนก็ปรอยๆ peanut butter ออกดอกดีมากเลย ออกดอกเยอะนะแตกเยอะเลย ก็ หวังจะได้เก็บลูก เพาะ เอามาเพาะอีกนะเพื่อนๆนี่สวยงาม ดอกสวย นะ peanut butter ต้นไม้ต้นนี้เนี่ยเป็น เรียกว่าต้นไม้แห่งความทรงจำนะคะแห่งความทรงจำแห่งความ มีน้ำใจของเพื่อนกัลยาณมิตรนะคะ อันนี้เป็นต้นไม้จาก ที่ พี่ต้อมนะคะ พี่ต้อม ต้อมชดาปลูกผักสวนครัวนะคะ แล้วก็ พี่ต้อมนะพี่ต้อมปลูกผักสวนครัว มีหลายช่องค่ะพี่ต้อมนะ ใครที่รักการปลูกนะใครที่รักการปลูกและ ทำช่องนะอยากมีประสบการณ์ในการทำช่องให้ประสบ ความสำเร็จนะคะ เข้าไปที่ช่อง ต้อมปลูกผักสวนครัว นะ พี่เขาก็จะมีการแชร์ ให้เราได้มีความรู้เรื่องการปลูกยังไงปักชำแบบไหนตอนอย่างไรนะคะสำหรับเกษตรมือใหม่ โดยเฉพาะพี่สิรินะ พี่สิริก็ต้องดูว่าพี่เขาทำอย่างไรนะก็กว่าจะได้ประสบการณ์มานะคะแล้วก็ทำช่องอย่างไรนะทำช่องอย่างไร ที่เราจะไม่เหนื่อยนะคะพี่เขาก็จะแชร์ให้เราฟังนะคะว่าคนที่เป็นมือใหม่นะหัดทำช่องหัดปลูก นะจะต้องทำแบบไหนนะคะ 1,000 ซับ 4,000 ชั่วโมง นะไม่ใช่เรื่องง่าย ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ แต่พี่เขาก็จะมาแชร์ให้มันเป็นเรื่องที่ไม่ยากเกินไปและไม่เหนื่อยเกินไปนะคะ ก็ลองเข้าไป ฟังคำแนะนำของพี่เขานะคะพี่ต้อมก็จะแชร์นะจะแชร์บอกเราว่าให้เราทำอย่างไรนะให้เราทำอย่างไรทำตรงไหนก่อนนะคะแล้วมันจะถึง 4,000 ชั่วโมงแบบ ง่ายๆไม่ต้องเหนื่อยซึ่งพี่สิริเองก็ได้รับคำแนะนำมาจากพี่เขานะคะ แล้วพี่ก็ นำมาปฏิบัติ นะ พี่ก็ถึง 4,000 ชั่วโมงแบบ ง่ายๆนะคะไม่เหนื่อย นะไม่เหนื่อยแต่พี่ก็มีคลิปลงทุกวัน นะมีคลิปลงทุกวันนะคะมีคลิปลงทุกวันบางวันก็ ตอนที่ยังไม่ถึง 4,000 ชั่วโมงบางวันก็ทำช่องละ2คลิปนะคะ เนี่ย มันก็ เป็น มันมีช่วงที่เราไปแบบช้าๆและเราก็ไปแบบ fighting นะเรามีจังหวะของการทำงานนะคะไปฟังพี่เขานะคะพี่เขาจะให้คำแนะนำมา แล้วเราก็ทำอย่างไรเราถึงจะได้กลุ่มนะเราถึงจะได้กลุ่มเราทำช่องใช่ไหมคะเราทำช่องโดยเฉพาะกลุ่มที่ทำช่องรักการปลูกกลุ่มเกษตรอินทรีย์นะกลุ่มชมสวนนะปลูกผักสวนครัวอะไรประมาณนี้รักการปลูกผักกินเองนะเป็นคอนเทนต์เป็นแท็กที่ คือเราใส่เข้าไปแล้วเราจะได้เพิ่มกลุ่มเพิ่มเพื่อนขึ้นมาทันทีนะคะสำหรับเพื่อนๆน้องๆมือใหม่นะเกษตรมือใหม่ที่ทำช่องแล้วก็ ทำการปลูก นะทำการปลูกผักมือใหม่เหมือนพี่ศิริเนี่ยนะคะ ก็ต้องไปฟังรุ่นพี่นะที่มีประสบการณ์นะเขาก็ ทำสำเร็จนะแล้วเขาก็ทำสำเร็จนะเขาได้รับรายได้ทุกเดือนนะคะ รับรายได้ทุกเดือนแล้วก็ ทำช่องได้แบบชิลๆสบายๆนั่งๆก็ ช่องก็ ชิลขึ้นมาแบบ หมื่นวิวนะ ไม่ต้องยากนะแสนวิวไม่ต้องยากนะเนี่ยมันมีวิธีการทำของเขานะคะ ว่าเขาทำอย่างไรนะคะแล้วก็ เขาก็จะประเมินได้ว่า เดือนนี้เขาจะรับรายได้เท่าไหร่ นะเขาจะทำกี่ชั่วโมงรับรายได้ได้เท่าไหร่ นะคะ เขาทำได้จริงนะคะเพื่อนนะพี่ศิริไม่ได้มาเมาส์มอยโม้ คุยโวโอ้อวดนะคะเข้าไปฟังพี่เขาแล้วเราก็จะได้ ประโยชน์มีแต่ประโยชน์นะคะช่องที่เราไปเยี่ยมเนี่ยนะคะพี่ต้อมเนี่ยนะมีแต่ประโยชน์ได้ประโยชน์นะคุณต้อง ฟังจนจบม้วนนะคุณจบม้วนอะนะคุณฟังจนจบม้วนแล้วคุณจะได้ความรู้คุณ จะเก็ตไอเดียทันทีนะคะ แต่ถ้าคุณเข้าไปดูเพียงแค่3 นาที คุณไม่ได้อะไรหรอกคุณก็ได้แต่เห็นว่าทำไมพี่เขาไม่อะไรเนี่ยเป็นอะไร วงเวงวงวางนะคะคุณฟัง ไปจนจบม้วนแล้วคุณก็จะได้ความรู้นะเพราะว่า พี่ศิรินั่งฟังทุกวัน นะพี่ศิรินั่งฟังทุกวัน ฟังแล้วก็ เราก็เอามาทำตาม นะจากที่พี่ศิริปลูกไม่เป็นผสมปุ๋ยทำดินทำไม่เป็นปลูกแล้วมันตายนะปลูกแล้วมันตายมันไม่เกิด ทำอย่างไรนะคะแล้วพี่เขาทำแบบไหนนะ เนี่ยอย่างเงี้ย พี่เขาก็จะแชร์มาว่าเมล็ดพันธุ์นะเราต้องเก็บเนี่ยเมล็ดพันธุ์เนี่ยเราต้องเก็บเอาไว้เนี่ยเราก็ได้10 ต้นแล้วเนี่ยเกิดหมดทุกเม็ดนะคะเนี่ย10 เม็ดเนี่ย เกิดหมดนะ พอมันเริ่มฝักเริ่มแห้งใช่ไหม เราก็เอาเม็ดที่อยู่ในฝักเนี่ย ปักจิ้มลงไปในดินกระถางเดิมนี่ก็ได้เดี๋ยวมันก็จะมีต้นใหม่ขึ้นมานะคะ พี่เขาก็จะบอกว่าใครที่ปลูกแล้วนะเพราะว่าเราเป็น พืชปลูกพืชแบบอินทรีย์ นะเมล็ดพันธุ์พวกนี้ก็จะเกิดทันที ปักลงไปในดินเกิดทันทีนะคะ เราก็จะเก็บเมล็ดพันธุ์เอาไว้เราก็จะมีต้นพันธุ์ที่เรา ปลูกแล้วก็ได้กินต่อไปนะคะ ก็ขยายต่อไปได้ไม่รู้จบนะคะพี่เขาก็จะบอกว่าเก็บเมล็ดพันธุ์ให้เก็บเมล็ดพันธุ์ หรือ อีกช่องหนึ่งนะคะ พี่ตั้มนะเกษตรพอเพียงเกษตรมือใหม่ อันนี้ความรู้ เน้นๆ เรื่องการปลูกนะคะ พี่ตั้มก็จะไม่ค่อยได้แชร์เรื่องการทำ YouTube เท่าไหร่นะแต่ว่าแชร์เรื่องการปลูกปลูกยังไงปลูก ปรุงดินยังไงผสมปุ๋ยแบบไหนเรื่องการผสมปุ๋ยหมักนะคะ ของพี่ตั้มเนี่ย ถ้าไปดูแล้วนะคะ พี่ตั้ม จะสอนวิธีการทำ ปุ๋ยหมัก นะ ถ้าเราฟังแล้วนะคนที่มีไอเดียฟังเสร็จ นะลองทดลองทำนะทดลองทำเกิดประโยชน์แล้วนะมีคนที่เอาสูตรของการหมักปุ๋ยของพี่ตั้มไปทำแล้วก็ได้ทำเป็นธุรกิจการทำปุ๋ยหมัก ขายทางออนไลน์นะขายทางออนไลน์ขายกับทางพื้นที่เกษตรด้วยกัน มีคนทำแล้วนะคะมีคนทำแล้วซึ่งก็ได้ไอเดียมาจากช่องของ พี่ตั้มเกษตรพอเพียงนี่แหละนะเกษตรมือใหม่นะเพราะว่าพี่เขาให้ความรู้ที่หมดเปลือกจริงๆนะหมดเปลือก เนี่ยก็คือเป็นช่องที่พี่สิริไปดูและไป ฟังจนได้ความรู้นะฟังจนได้ความรู้แล้วก็นำมาปฏิบัติ มาปฏิบัติจริงแล้วก็พืชผลเราก็ได้ผลจริงๆนะได้ผลจริงๆนะออกดอกออกผลให้เราได้เก็บกินนะเพื่อนๆนี่พี่สิริปลูกในกระถางนะคะถั่วพุ่มเก็บไปเป็นรอบที่3นะเก็บไปแล้ว นะ อันนี้พุ่มนี้ก็เดี๋ยวได้อีก เก็บได้อีกนี่กำลังออกดอกเก็บได้อีก ก็จะมีเมล็ดใหม่ที่กำลังเกิดนะคะ ก็คือเอาเมล็ดพันธุ์ที่ มันออกมานี้แหละที่เราทิ้งเป็นฝักแก่ไว้แล้วก็ปักจิ้มลงไป นะก็เกิดใหม่ คือ ต้นหนึ่งตายต้นหนึ่งก็เกิดขึ้นมาดินเราก็ใส่ปุ๋ยใส่ดินเอาไว้นะคะเพื่อให้ดินมีความสมบูรณ์อยู่เรื่อยๆเพราะว่าเราปลูกในกระถางนะเพื่อนๆเนี่ย เราปลูกในกระถาง เราก็ต้องดูแลให้อาหารอยู่เรื่อยๆนะคะ ค่ะ ก็พาเพื่อนๆมาแชร์เนาะพาเพื่อนๆมาแชร์ ก็ยังมีคนรุ่นใหม่นะมีคนรุ่นใหม่ ยังมีคนรุ่นใหม่เกษตรมือใหม่นะคะที่ยังปลูกไม่เป็นนะ ยังปลูกไม่เป็นยังชำไม่เป็นยังตอนไม่เป็นเหมือนพี่สิริเงี้ยก็ยัง ทำการติดตานะติดตาแล้วก็ตอนนะอะไรอีกมากมายเกี่ยวกับการเกษตรซึ่ง ยังทำไม่เป็นนะ พอเราไปดูช่องเกษตรหลายๆช่องนะอย่างน้องก้าวนะก้าวทีละก้าวช่องก้าวทีละก้าวน้องทำเก่งมากนะ การติดตานะติดตาต่อกิ่งอะไรประมาณเนี้ยนะน้องทำได้ดีมากนะแล้วก็ช่องน้อยทำสวนนะ น้อยทำสวนก็จะพาปลูกแล้วก็แนะนำการ ติดตานะ ติดตาต่อยอดนะ ของน้องช่องน้อยทำสวน นะแล้วถ้าเพื่อนๆท่านใดที่สนใจ นะสนใจ พืชพันธุ์ไม้มงคลและพืชพันธุ์ ไม้หายากไม้เบญจพรรณนะต้นไม้ป่า นะก็เข้าไปที่แอดที่ช่องบ้านไร่วังพยอม แน่นอนมากช่องนี้นะคะ คุณจะได้ต้นไม้หลากหลายสายพันธุ์นะคะคุณจะได้รู้จักว่า ต้นไม้มงคลนะคะ ต้นไหนที่มี ความหมายอย่างไร นะปลูกไว้มีความเป็นมงคลสิริมงคลกับบ้านอย่างไรนะคะแล้วก็ต้นไม้ป่าไม้เบญจพรรณนะคะปลูกอย่างไรกับสภาวะอากาศแบบไหนนะคะแอดที่บ้านไร่วังพยอมนะคะเพราะว่าพี่เขามีความรู้มากมายเกี่ยวกับเรื่องพันไม้นะคะ แล้วก็ถ้าซื้อหาต้นพันไม้นะคะต้นพันไม้บอนสีไม้มงคลนะคะแอดไปที่บ้านไร่วังพยอมนะคะคุณจะได้รับผลิตภัณฑ์ ต้นไม้ต้นกล้าที่สมบูรณ์จริงๆแล้วก็ การวิธีการแพ็คส่งต้นไม้ไม่มีช้ำนะคะพี่สิริการันตี 99% นะคะ 99% การันตีได้เลยนะคะเพราะว่าพี่หน่อยมีวิธีการแพ็ค เป๊ะมากนะคะเป๊ะมากต้นไม้ไม่มีช้ำเลยเพื่อนกล่องยังไม่ช้ำเลยนะคะนะ เนี่ยก็ แอดไปได้นะคะเพราะว่าพี่หน่อยเขาก็มีการขายทางเพจนะเพจแอดบ้านไร่วังพยอมนะคะ ติดต่อไปได้นะคะ นี่นะคะแล้วก็ ช่องน้อยทำสวนนะก็มีเพจน้อยทำสวน ก็มีต้นอ้อยดำนะอ้อยดำไต้หวันกินอร่อยนะคะ ก็ลองเข้าใครที่สนใจนะสนใจจะปลูกอ้อย นะจะปลูกอ้อยอยากได้ต้นกล้าพันธุ์ อ้อยดำไต้หวันนะกินอร่อยนะกินอร่อยแล้วก็ราคาแพงด้วยนะคะ แอดไปที่น้อยทำสวนนะคะแอดไปที่ช่องน้อยทำสวน น้องก็จะมี วิธีการ แชร์บอกเรานะคะว่าปลูกอย่างไรนะอ้อยนะให้งามนะแล้วก็มีต้นไม้พันธุ์อื่นอีกมากมายนะที่น้องปลูกไว้ในสวนแล้วก็ทำการเพาะ ที่จะ ทำกิ่งตอนเพื่อเอาไว้ ให้กับลูกค้าที่เข้าไปติดต่อที่ช่องเพจน้อยทำสวนนะคะ ก็มีที่ทุกคนทำช่องแล้วก็มีวิธีการทำแตกต่างกันไปก็คือใช้สื่อในการทำเพื่อที่จะเพิ่มผลผลิตและทำธุรกิจได้ในด้วยตัวเองนะคะเพื่อนนะ เนี่ยนะคะ วันนี้พี่ศิริก็พาเพื่อนมาแชร์เนาะพาเพื่อนมาแชร์กับ เพื่อนๆที่ทำ YouTube ด้วยกันนะคะ แล้วก็พามาแชร์การทำช่องนะ การปลูกผักด้วย ผลิตภัณฑ์ผลของพืชผักอินทรีย์เราจะได้เห็นผลเก็บกินจริงนะเก็บกินได้จริงแล้วก็ เป็นพืชผักที่ปลอดสารนั้นเพื่อนเนี่ยนะคะ ก็เก็บกินได้นานนะคะ บวบก็ติดลูกนะ ติดลูกมาแล้วติดลูกมาแล้วอันนี้ชะอม ติดลูกมาหลายลูกแล้วเพื่อนนะเก็บกินได้หลายลูกแล้วนะคะบวบ นะคะ ค้างฟ้าสวรรค์ นะ นี่ สวยงามค่ะเพื่อนเห็นไหมคะ บวบ สวยจริงๆ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นดอกขจรเพื่อนๆดอกขจร นะเป็นดอกขจรขึ้น ค้าง ขึ้นไปแล้วก็มีฟักทองมีบวบ นะแต่มีคนบอกว่าฟักทองคงไม่ออกดอกหรอกเพราะว่า ดอกมันไม่บาน แต่ก็ไม่เป็นไรเราก็เก็บยอดเอาไปแกงเลียง นะแกงเลียงก็อร่อย นะ เดี๋ยววันนี้ก็จะน่าจะเก็บยอดฟักทองอีกเพราะว่าเอาไปทำแกงเปิดหน่อไม้แซ่บ มีงานทำทุกวันอ่ะ พี่ศิริมีงานทำทุกวัน มีงานทำทุกวันไม่มีเวลาไหนที่ให้นั่งเหงา นะให้นั่งเหงาหรือให้ว่างจิต คิดฟุ้งซ่านอะไรเลยนะ สวยงาม นะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะเพื่อน พี่ศิริก็พาเพื่อนมาชมสวนแล้วก็มาแชร์ความรู้สาระนะคะสำหรับการทำช่องใครที่ยังหาทางออกไม่เจอนะ หาทางออกไม่เจอว่าทำช่อง ลำบากเนาะลำบากทำแล้วมัน ยังไม่ปังทำแล้วมันยังไม่ถึง 4,000 ชั่วโมงนะ คือจะทำอย่างไรนะพี่ศิริก็ได้แชร์แล้วนะคะว่าจะทำอย่างไรนะถ้าใครที่ฟังแล้ว นะฟังแล้วเข้าใจก็ น่าจะรู้ว่าจะทำแบบไหนนะคะอย่าลืมว่าการทำ ช่องนะเวลาใส่คอนเทนต์นะอย่าลืมมีแท็กนะ แท็กของคุณคอนเทนต์ของคุณนะคะที่ทำช่องนะแท็กคอนเทนต์ที่คุณจะได้กลุ่มนะคุณจะต้องใส่ลงไปว่าปลูกผักกินเองปลูกผักสวนครัวนะคะ แล้วก็ พืชผักอินทรีย์นะ เกษตรอินทรีย์สิ่งเหล่านี้นะสวนอินทรีย์คุณจะได้เพื่อนในกลุ่มทันทีนะปลูกผักกินเองปลูกผักสวนครัวนะคะ พืชผักอินทรีย์นะคะคุณแท็กแล้วใส่ลงไปด้วยนะคะอย่าลืม สำหรับวันนี้พี่ศิริก็แชร์เท่านี้นะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อน นะ เราก็จะมาดูว่า พี่ศิริจะเอาอะไร สาระอะไรมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ชมแล้วก็ได้ฟัง นะ ไปแล้วนะจ๊ะ สำหรับวันหยุดขอให้ทุกคนมีความสุข Happy Day ทุกๆวันค่ะสวัสดีจ้ะ